หลายคนอาจจะมุ่งไขว่คว้าหาโอกาสเพื่อพัฒนาอาชีพการงานของตัวเองให้ก้าวหน้านะครับ เพื่อความสำเร็จในชีวิต แต่สำหรับผู้หญิงคนนี้นั้นเธอกลับคอยคิดที่จะหยิบยื่นโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสในสังคม เพียงหวังให้เขาเหล่านั้นสามารถใช้ชีวิตอยู่รอดอย่างปลอดภัยได้เท่านั้นเองครับ
Toyota ห้าสิบ ชีวิตคิดเปลี่ยนโลก จากปัญหาเด็กและเยาวชน ลูกกรรมกรก่อสร้างบ้านจัดสรรตามไซต์งานต่างๆ ต้องย้ายถิ่นตามพ่อแม่เข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว ขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา เพราะครอบครัวฐานะยากจน พ่อแม่ต้องทำงานหาเช้ากินค่ำ ไม่มีเวลาดูแลลูก ทำให้มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กต้องประกาศรับอาสาสมัครเพื่อมาทำงานช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ ซึ่งครั้งนั้นครูจิ๋วทองพูนบัวศรีก็อาสาเข้ามาสอนหนังสือตามแหล่งก่อสร้างต่างๆ และเป็นคนร่วมจัดตั้งริเริ่มโครงการศูนย์เด็กก่อสร้างขึ้นจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
เป็นเด็กด้อยโอกาสมาก่อน แล้วก็มีพี่น้องแปดคน หน้าที่เราก็คือต้องพยุงทั้งครอบครัวเนี่ยไปให้พ้น ก็ขอทุนเขาตั้งแต่ประถมมาเลยค่ะ จนถึงตอนปริญญาตรีเนี่ยขอทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนนะคะ เราก็ช่วงที่จบมาเนี่ยเราลูกคนโตมันต้องมีภาระในการดูแลน้องทั้งครอบครัว เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราทำอะไรได้เราก็อยากทำ ก็พอดีกับทางมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กเนี่ยเปิดรับสมัครอาสาสมัครสอนเด็กลูกกรรมกรก่อสร้าง ก็มาสมัครหน้าที่เราก็คือมาเติมให้เขา ก็ทำงานกันมาตลอดนะคะในส่วนตรงนั้น
โครงการศูนย์เด็กก่อสร้างเป็นโครงการที่มุ่งช่วยเหลือลูกๆของคนงานก่อสร้างที่อยู่ตามไซต์งานต่างๆ เพื่อพัฒนาให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีศักยภาพในการเอาตัวรอด และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปลอดภัยครับ โดยครูจิ๋วจะเน้นทั้งในเรื่องการศึกษา สุขภาพ และสาธารณสุขครับ
สอนให้ท่องกอไก่ก่อน ว่ากอไก่เนี่ยเขาจะท่องได้มากน้อยแค่ไหน อันที่สองสิ่งที่เราต้องสอนเขาก็คือการอยู่ในชุมชน เช่นการไม่ทิ้งขยะ การไม่วิ่งเล่นในสิ่งที่เป็นอันตราย ถ้าเด็กคนไหนเขาพ่อแม่เขาเห็นความสำคัญกับเราเนาะ แล้วเห็นความสำคัญกับลูกเขา เขาก็จะพาเด็กเนี่ยมาให้เรา แล้วเราเนี่ยจะพาไปไปมูลนิธิคือที่บ้านอุปถัมภ์เด็ก วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยอยู่กับเราที่นู่นแล้วเรียนหนังสือ แล้วเย็นวันศุกร์หรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยกลับมาอยู่กับแหล่งก่อสร้าง แต่ในขณะเดียวกันเด็กที่อยู่ตรงนี้ครูเขาก็ ประคองไป ประคองให้อ่านออกแล้วเขียนได้นะ แล้วก็ดูเรื่องของสาธารณสุขค่ะ เอาไปหาหมอ หรือว่าบางแห่งหมอก็ลงมาตรวจสุขภาพกับเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราอยากให้คนเหล่านี้ได้รับบริการของรัฐที่มีอยู่แล้ว หน้าที่เราก็คือเป็นนักบูรณาการกับแสวงหาทรัพยากรลงมาให้เขา
นอกจากการทำหน้าที่สอนหนังสือแล้ว ครูจิ๋วก็ต้องทำหน้าที่เป็นแม่ครัว จ่ายตลาด ซื้อของสด เพื่อนำมาทำอาหารให้กับเด็กได้รับประทานอย่างถูกสุขลักษณะอีกด้วย
อาหารกลางวันเป็นหัวใจสำคัญมาก เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยเช้าไม่ได้กิน แล้วก็มากินอาหารกลางวันกับครูนะคะ ครูก็พยายามจะทำอาหารที่มันเยอะๆ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เด็กกินแล้วให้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 ได้อิ่มทั้งหมด ถ้าพ่อแม่ยังไม่ยอมกลับมาตอนห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นอยู่กับเราถึงทุ่มหนึ่ง อาหารชุดนี้ก็จะเป็นอาหารสำหรับเด็กต่อเป็นมื้อต่อไป สายงานนี้เพิ่งย้ายมานะคะ เราก็เลยต้องมาอาศัยข้างนอกในการทำกิจกรรมการเรียนการสอนกัน เอ่อ มันก็เลยทำให้ขลุกขลักกันหน่อย <laughs> นะคะ แต่ว่าหน้าที่ของพวกครูก็คือทำยังไงที่จะให้กิจกรรมมันดำเนินได้อะเนาะ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ทำเด็กเขาก็จะต้องรอเราอยู่ แต่อย่างไรได้ก็รีบทำไปก่อนนะคะ ศูนย์แรกๆเนี่ยเราก็ยังสร้างเป็นหลังคาโรงเรียนหมาแหงนอยู่เนาะ เป็นอาคารหมาแหงนอยู่ แล้วก็ที่เรามาเปลี่ยนในชัดๆเนี่ยประมาณปีห้าหนึ่ง เอ่อ เราเริ่มมีตู้คอนเทนเนอร์ คือบริษัทเนี่ยให้ตู้เราหนึ่งหลัง แล้วก็ต่อไฟให้เรา เราก็สามารถสอนหนังสือได้
ดีใจค่ะ แล้วก็มีความสุขค่ะ ตอนครูจิ๋วบอกว่าให้ไปเรียนวัดโรงเรียนวัดรักษีหนูก็ร้องไห้เลยค่ะ อยากให้ครูจิ๋วสอนเด็กตลอดปีเลยค่ะ แล้วก็หนูก็รักครูจิ๋วค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ ถ้าเกิดหนูไม่มีครูจิ๋วหนูคงไม่มีวันนี้หรอกค่ะ อยากให้ครูจิ๋วได้สอนน้องๆที่ด้อยโอกาสให้เรียนรู้กับหนูมากค่ะ เพราะว่ามีเด็กทุกคนที่ด้อยโอกาสแบบหนูมีเยอะแยะเลยค่ะ
เป็นลูกคนงานก่อสร้างมาอยู่ที่ศูนย์เด็กก่อสร้างเนี่ยตอนนั้นสิบขวบแต่ปัจจุบันนี้ก็มาเป็นเจ้าที่โครงการครูข้างถนนของมูลที่สร้างเด็กขอบคุณครับขอบคุณครูจิ๋วแล้วขอบคุณมูลที่สร้างเด็กที่เปิดโอกาสให้กับเด็กกลุ่มตรงนี้
ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ครูจิ๋วจะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานศูนย์เด็กก่อสร้าง ซึ่งต้องทำงานประจำอยู่ที่มูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก แต่เธอยังหาโอกาสลงพื้นที่ไปสอนที่ศูนย์เด็กก่อสร้างอยู่เป็นประจำนะครับ
เพียงแค่สร้างโอกาสให้เขา เขาจะมีโอกาสในการที่เดินไปได้ ถ้าเรามีความจริงใจกับเขา เขาก็จะมีความจริงใจกับเราในการทำงาน ครูคนหนึ่งอ่ะที่ได้รับสิ่งเหล่านี้กลับมาเนี่ย เรารู้สึกว่ามันน่า มันน่าภูมิใจนะคะ งานเนี้ยมันเป็นงานสร้างชีวิตคน แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะได้ผลกลับมาคือตอนที่เด็กเขาประสบผลสำเร็จแล้ว
เรื่องจริงผ่านจอ